Samsung Galaxy S24 Ultra อาจจะถ่าย IG ชัดขึ้นพร้อมกับการซูม 5 เท่า ในขณะที่ถ่ายวิดีโอได้ถึง 8K เลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ ในวันเปิดตัวของ Samsung Galaxy S24 Series ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีข่าวหลุดข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ เรื่องของสเปค ล่าสุดนะครับมีข่าวคราวใหม่เพิ่มเติมในเรื่องของความสามารถของ Galaxy S24 Ultra เป็นในเรื่องของกล้องนั่นเองครับ โดยเจ้าตัว S24 Ultra นะครับจะมีกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน Telephoto 10 ล้าน แล้วก็ Telephoto Optical Zoom 50 ล้านพิกเซล ซึ่งมีความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมาในการถ่ายวิดีโอ 8K และซูม Optical Zoom ได้ถึง 5x นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าความสามารถของ Telephoto 50 ล้านพิกเซลตัวใหม่ที่รองรับการถ่ายความละเอียดที่สูงขึ้นและมีพิกเซลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้รองรับแสงได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย นอกจากนี้นะครับ Galaxy S24 Ultra ยังสามารถซูม Optical Zoom 5 เท่า ในโหมด Portrait ได้ พร้อมกับอัปเกรดระบบกันสั่นนะครับให้ดียิ่งขึ้น ในช่วงกลางวันและกลางคืนอีกทั้งยังมีในเรื่องของการปลดล็อกนะครับ AI นะ Object ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น พอสมควรเลยทีเดียว รวมถึงการใช้งานใน IG ด้วยนะครับ รวมถึง Facebook ก็จะมีในเรื่องของการถ่ายภาพที่ชัดขึ้นมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยแฟนๆรุ่นก่อนๆเนี่ยก็อาจจะประทับใจแหละ เพราะว่าเขาสามารถถ่ายภาพได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ การถ่ายสตอรี่ต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้า Galaxy S24 Ultra ทำได้เทียบเท่า iPhone นะครับ หรือพัฒนาได้ดีมากขึ้นกว่า ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ทำให้มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย